ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินนะครับไม่ต้องรีบครับ อ่าครับ อืม
เดี๋ยวมือถือแม่
<laughs> ครับผม
กลัวจะว่ายน้ำไม่เป็น
อ่าเชิญข้างในเลยข้างในเลยเข้าข้างในเลยครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับเลื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไป
เดี๋ยวให้คุณเข้าไป
เชิญเลยจ้าข้างในเลยครับผม นั่งเลยครับนั่งเลยครับ